หนึ่ง combo ฟ้าอื้อหือและไหลลงใหม่เชื่อมเขียวสิบเขียวสิบเจ็ดสองแปดแล้วเหยียบลงมาใหม่เรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วแน่นอน super mega โอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปดบาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวีดัสสวัสดีมิตรสหายสายปั้นครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมขุมทรัพย์แห่งแอทแทกกันอีกแล้ววันนี้ครับทุกคนเรามาเลยทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทครับทุกคนโอ้โหก่อนอื่นนะครับขยับแบบก่อนเลยสองบาทกดยืนยันทุกคนเปิดเทอร์โบหมุนเริ่มหมุนได้เลยว่าไงทุกคนหมุนแรกโอ้โหเหยียบลงมาหมุนสองและหมุนสามว่าไง combo สิบเข้าไปทุกคนและหมุนลงมาใหม่ว่าไงตอนนี้ combo ชมพูสองบาทและไหลลงมาใหม่เชื่อม J เข้าไป ศูนย์จุดสามศูนย์ และเหยียบซ้ายลงมาต่อ combo Q และเหยียบซ้ายลงมาใหม่นิดนึงเชื่อม K เขียวเหยียบลงมาเรียบร้อย combo เขียวไปแปดสิบหกบาทและเหยียบซ้ายลงมาต่อ combo แดงเข้าไปตอนนี้หกร้อยสามสิบบาทและเหยียบซ้ายลงมาใหม่เชื่อม A เข้าไปแล้วทุกคนสองแปดและเหยียบไหลลงมาอย่างนี้เรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอน super mega เจ็ดร้อยห้าสิบสองบาท ยาวๆไปก่อนครับทุกคนยาวๆไปก่อนว่างานตอนนี้ไปแล้วสามสิบบาทและเหยียบลงมาใหม่ทุกคนและไหลลงมาต่อ combo สิบ สิบไปแล้วทุกคนและไหลลงมาใหม่นิดนึง combo K เข้าไปและเหยียบซ้ายลงมาอย่างนี้เรียบร้อยเชื่อม J เข้าไปทุกคนและไหลลงมาต่อ Y หนึ่งตัว combo ชมพู A ชมพู A และเหยียบลงมาอย่างนี้ combo ฟ้า K เข้าไปสามสิบสามบาทและเหยียบซ้ายลงมาต่อ เขียวม่วงเข้าไปทุกคนห้าร้อยเก้าสิบบาทและเหยียบซ้ายลงมาใหม่เรียบร้อยทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกแล้วแน่นอน super mega หกร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่าไงตอนนี้ bet ละห้าบาทเลยขอทุกคนและเหยียบเหยียบลงมาใหม่ combo สิบเข้าไปทุกคนและไหลลงมาต่อยังไงครับตอนนี้เชื่อมชมพูเข้าไปห้าบาททุกคนและไหลลงมาใหม่นิดนึง combo J ศูนย์จุดเจ็ดห้าและไหลซ้ายลงมาอย่างนี้เชื่อม Q ไปแล้วและเหยียบไหลลงมาใหม่นิดนึง combo K เข้าไป เจ็ดจุดห้าศูนย์ และไหลลงมา combo เขียวสองหนึ่งหกเหยียบเชื่อมแดงหนึ่งห้าเจ็ดห้าและเหยียบซ้ายลงมา combo A เข้าไปแล้ว และเหยียบลงมาอย่างนี้ทุกคนเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอน super mega แน่นอน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทเรียบร้อยไปลงก็ต่อไปแล้วสิบบาทและเหยียบเหยียบลงมาใหม่ combo K เข้าไปเรียบร้อยครับได้เขียวแดง combo แดงเข้าไปหกร้อยบาททุกคนและ Y หนึ่งตัวแว่งไงตอนนี้ Y combo เขียวสามสิบหกบาทเหยียบซ้ายต่อ combo ม่วงสิบหกบาทและเหยียบซ้ายลงมาใหม่ combo เอ เจ ทุกคน Y หนึ่งตัวไหลลงมาเชื่อมสิบอือหือและเหยียบซ้ายลงมาต่อยังไงเชื่อมฟ้าสองร้อยแปดสิบบาททุกคนและไหลลงมาต่อ combo ชมพูเขียว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทเหยียบลงมาใหม่ Q สิบเข้าไปแล้วสามสองสี่ สามสี่สอง combo J เข้าไปเจ็ดร้อยยี่สิบบาทและเหยียบซ้ายลงมาใหม่เรียบร้อยแล้วทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วแน่นอน super mega สามพันหกร้อยสามสิบเอ็ด บาท ไปลงกันต่อว่าเลยครับทุกคนว่าไงตอนนี้ไปแล้วสามสิบบาทและเหยียบลงมาใหม่และไหลลงมาต่อโอ้โหและเหยียบลงมายังไงครับม่วงฟ้าและเรียบร้อย combo ม่วงเจ็ดสองเหยียบซ้ายลงมาใหม่ combo เขียวเข้าไปสองร้อยสิบหกบาทและเหยียบซ้ายลงมาต่อ combo J สิบ J สิบไปแล้วทุกคนและไหลลงมาใหม่อย่างนี้เชื่อมอือหือฟ้าม่วง ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาท combo Q เข้าไปต่อเจ็ดสิบสองบาทและเหยียบซ้ายลงมาอย่างนี้เรียบร้อย combo K เข้าไปยังไงและไหลลงมาต่อโอ้โหเรียบร้อยแล้วทุกคนเก้าสิบหกบาทและไหลลงมาเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกแล้วแน่นอน super mega โอ้โห หกพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท ว่ายังไงทุกคนตอนนี้ว่ายังไงไปลุ้นกันต่อ bet ละสี่สิบบาททุกคนและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อ combo K K ไปแล้วแน่นอนและไหลลงมาอย่างนี้เชื่อมเขียวเข้าไป Y หนึ่งตัวไหลลงมา combo สิบม่วงเข้าไปหกสองสี่และเหยียบซ้ายลงมาอย่างนี้โอ้โหเชื่อมสิบ เค คิว สิบ เค คิว ไหลลงมา combo J เข้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับทุกคนและไหลลงมาต่อนิดนึง combo ฟ้าและไหลลงมาใหม่เชื่อมเขียวสิบเขียวสิบ เจ็ดสองแปดและเหยียบลงมาใหม่เรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกแล้วแน่นอน super mega โอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปดบาท ว่ายังไงทุกคนตอนนี้ว่ายังไงไปลุ้นกันต่อเลยทุกคนยาวๆก่อน bet ละห้าสิบบาทและเหยียบลงมาใหม่ combo Q เข้าไปดอกนี้ห้าบาททุกคนและไหลลงมาต่อ combo K เข้าไปยี่สิบบาททุกคนและไหลลงมาอย่างนี้เชื่อม J เจ็ดจุดห้าศูนย์และไหลลงมา combo ม่วงเข้าไปสามสิบสองบาทและเหยียบลงมาเชื่อมฟ้าเข้าไปห้าหกสอง J หนึ่งตัวเชื่อมสิบม่วงและไหลลงมาใหม่ combo A โอ้โหทองเขียวพันห้าและไหลลงมา combo A Q เข้าไปสี่พันแปดร้อยยี่สิบบาทและไหลลงมาต่อเชื่อมสิบเข้าไปต่อทุกคนห้าร้อยสี่สิบบาทและเหยียบลงมา combo J เข้าไปหกร้อยบาททุกคนโอ้โหยังไงและเหยียบลงมาต่อ combo K เข้าไปอีกรอบหนึ่ง สองพันสองร้อยบาทและเหยียบต่ออีกนิดนึงเรียบร้อยแล้วทุกคนเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกแล้วแน่นอน super mega หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท สำหรับวันนี้ทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินทุนมามากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่าทุกคนบ๊ายบาย